สวัสดีค่ะวันนี้พี่ก้อยจะมาชวนทำเมนูโบราณในหน้าร้อนนะคะใครเห็นปลาแห้งแบบนี้นะคะพี่ก้อย ใช้ปลาช่อนแห้งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะแล้วเราไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะวันนี้จะเป็นเมนู หน้าปลาแห้งนะคะที่ใส่กับแตงโมซึ่งเมนูนี้นะคะก็จะมีในช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่ Swensen ก็มีเมนูนี้นะคะแล้วก็เมนูเนี้ยเป็นเมนูโปรดของที่บ้านพี่ก้อยเลยค่ะที่บ้านพี่ก้อยนะคะก็จะทำกินในช่วงหน้าร้อนนะคะโอเคเรามาล้างปลากันก่อนเลยค่ะ จากตลาดที่เขาวางขายไว้นะคะหรือใครจะใช้ปลาช่อนนะคะเอาไปย่างก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ก้อยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันซึ่งมัน ไปสะดวกประหยัด แล้วก็ ประหยัดเวลาแล้วก็เร็วมากเลยค่ะโอเคเราก็ล้างที่จะวางไว้นะคะให้มันสะเด็ดน้ำ ให้มันแห้ง สักครู่หนึ่งนะคะแล้วเรามาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็เอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะคะก็ตัดให้เป็นชิ้นแยกแบบนี้นะคะมันจะได้ใส่ได้เยอะๆนะคะโอเคไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ ก็จะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ180นะคะ ประมาณ15นาทีก่อนเพราะว่ากลัวมันจะไหม้ นะคะก็ครบ15นาทีแล้วนะคะพี่ก้อยก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ค่ะพักไว้ให้เย็นสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปปั่นกับเครื่องปั่นถ้าใครไม่มีก็ใช้ครกตำก็ได้ค่ะ นะคะพี่ก้อยก็จะ ปั่นนะคะ ปั่นปลา นี่นะคะ ลักษณะบดละเอียดเลยค่ะปลาป่นของเรานะคะซึ่งไม่มีหนังนะคะพี่ก้อยลอกหนังนะคะเอาแต่เนื้อนะคะโอเคเราก็มาคั่วในกระทะโดยเทใส่ไปเลยค่ะ คั่วใส่ให้หอมนะคะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงเดี๋ยวเครื่องปั่นนะคะยี่ห้ออะไรพี่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปตำกันได้นะคะคุ้มมากเลยค่ะเครื่องนี้แตกละเอียดมากเลยนะคะแค่แบบว่าไม่ถึง5นาทีอ่ะเพราะว่ากำลังไฟเนี่ย 1,500 วัตต์แล้วก็6แรงม้านะคะพี่ก้อยเคยใช้เนี่ย เครื่องปั่นเนี่ย3เครื่องนะคะพังค่ะทำไก่ปั่นเนี่ยปั่นไม่ไหวทำไก่ยอก็ปั่นไม่ได้แต่เครื่องเนี้ยจบเลยค่ะก่อนหน้านี้เปลี่ยนมา3เครื่องแล้ว นี่นะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคั่วให้หอมแห้งแล้วก็มีการลักษณะก็คือเป็นเบาๆนะคะ ใส่หอมเจียวค่ะซึ่งพักไว้เย็นแล้วนะคะพี่ก้อยไปซื้อแบบที่เขาเจียวไว้แล้วมันสะดวกดีค่ะ ใส่หอมเจียวไปเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะใช้น้ำตาล เขาเรียกอะไรน้ำตาลทรายแต่พี่ก้อยจะใช้น้ำตาลทรายแดงแต่อย่าคั่วนานนะคะให้มันแค่พอเข้ากันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะละลายค่ะ เดี๋ยวมันจะ เป็นก้อนให้พอแค่เข้ากันนะคะโอเคเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะหน้าปลาแห้งของเราเรียบร้อยแล้วเรามาทานกับแตงโมดีกว่าค่ะหน้าร้อนแบบนี้นะคะต้องแตงโมเย็นชื่นใจเลยค่ะเรามาแกะใส่ถ้วยกันก่อนนะคะ แล้วก็ แตงโมที่พี่ก้อยทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วน่ารักไหมคะ ตกแต่งให้ดูน่ารักน่ากินหน่อยเนาะจริงๆเขาใช้ใบสะระแหน่ หน้าร้อนนะคะถึงพี่ก้อยนะคะคุมอาหารกินอาหารคลีนนะคะไม่ได้กินอะไรสเปะสปะพี่ก้อยก็กินอาหารตามที่คนอื่นเขาทานกันได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลขัดสีนะคะเราใช้น้ำตาลสุขภาพค่ะแล้วนะคะ ให้เด็กน้อย นี่น่ากินไหมลูก มีแมวนอนอยู่ตรงโน้นฝนตก รู้จักไหมลูกเหมือนกินที่ Swensen's ไหม เมนูเรียนแบบ Swensen's
เขามี
ส่วนที่เหลือนะคะพี่ก้อยก็จะใส่กล่องเก็บไว้นะคะไว้ใส่ข้าวเหนียวทานนะคะ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แตงโมหรือไอศครีมก็ได้นะคะ นี่ค่ะทำง่ายๆมากๆค่ะเมนูโบราณ เราก็ทานได้นะคะโอเคไว้ แล้วนี่นะคะแม่แหม่มกาญจนาอิจิม่านะคะส่งมะม่วงพันธุ์สีทองนะคะมาให้พี่ก้อยหนึ่งลังเลยค่ะพี่ก้อยก็จะเอามากินกับหน้าปลาแห้งนะคะอร่อยอร่อยเลยค่ะค่ะแล้วก็มะม่วงที่แม่แหม่มส่งพี่ก้อยมานะคะ มะม่วงพันธุ์สีทองนะคะอันนี้ก็สุกแล้วนะคะพี่ก้อยจะมากินกับหน้าปลาดูหูลูกใหญ่มากเลยอะที่แหม่มส่งมาให้ แล้วก็ สุกแล้วนะคะก่อนหน้านี้มันยังไม่สุกนี่สุกแล้วเดี๋ยวมากินกันหน้าปลาแห้งกันค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกบางๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำเป็นลูกๆกลมๆ ก้อยจะ ทำเป็น ลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ให้มันดูน่ากิน นะคะทำไปเรื่อยๆเลย ก็ปอกได้ครึ่งลูกแล้วนะคะแล้วก็ ครึ่งลูกค่ะ แบบนี้นะ ช้อนเล็กๆค่ะม้วนไปแบบนี้มันก็จะออกมาเป็นก้อนกลมๆแล้วก็มา วางประกบอย่างนี้ ค่ะพี่ก้อยแกะมะม่วงนะคะ เป็นกลมๆน่ารักน่ารัก2ถ้วยเสร็จแล้วนะคะพี่ก้อยก็จะมาใส่หน้าปลาแห้งค่ะนะคะ นี่นะคะพี่ก้อย แกะมะม่วงเป็นลูกเล็กๆนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะน่ารักเชียวนะคะ พี่ก้อยก็จะมาใส่หน้าปลาแห้งที่ทำไว้นะคะ เมื่อวันก่อนก่อนหน้านี้ ทานกับแตงโมไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะพี่ก้อยก็ แบบนี้อีกทีนะคะ หรือจะแบบนี้ไปเลยก็ได้นะจะนั่นให้มันเยอะแยะทำไม โอเค นี่ค่ะหน้าปลาแห้งหมูหอมหอมหน้าปลาแห้งมากเลยอ่ะ นี่ค่ะมะม่วงของแหม่ม พี่ทานไปแล้ว2ลูก3ลูก นี่ค่ะจะบอกว่ามันเข้ากันมากๆเลย แช่เย็นไว้นะคะ รสชาตินะคะ หวานของมะม่วงอมเปรี้ยวของมะม่วงนะคะ เข้ากันดีกับหน้าปลาที่เค็มๆหวานๆเลยนะคะจริงๆ ไปลองทำกันเลยนะคะ มันเข้ากันมากเลยค่ะ เมนูของหวาน ที่ไม่ต้องห่วงอ้วนนะคะ ผลไม้ เราทานแต่พอดีนะคะก็เป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ ไม่ใช่น้ำตาล พวกน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลที่ขัดนะคะ อร่อยจริงๆค่ะมันเข้ากันจริงๆ ถ้าใครทำ แล้วมาบอกพี่ก้อยว่าเข้ากันไหม โอเค ไว้มาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ